ตัวนี้เป็น Tag Heuer นะคะ ขนาดหน้าปัดกว้างรวมเม็ดมะยม สี่สิบสามจุดห้า มิล ตัวเรือนจะเป็นเงาสลับด้านค่ะ เม็ดมะยมจะมีปั๊มเป็นตาโลโก้ เรือนนี้เป็นระบบถ่านสามารถตั้งปลุกได้นะคะ หน้าปัดเป็นสีขาวเล่น texture ค่ะ ตัววันที่จะโชว์เป็นตัว Grand Date นะ ตัวหลักจะได้เป็นหลักขีดพรายน้ำ ตัวขอบ bezel จะเป็นขอบด้านค่ะ สลับเงา ตัวหนังสืออยู่ครบทุกตำแหน่ง ตัวสายจะเป็นสายด้านล้วนนะคะ ตัวล็อกด้านหลังใช้งานสะดวกจะเป็นแบบบีบ มีปั๊มลึกคำว่า Tag Heuer ไว้ เรือนนี้ สามหมื่นเจ็ดพัน บาท มีกล่อง Tag Heuer ให้ค่ะ สินค้ามีรับประกันตัวเครื่องให้ หก เดือน เปลี่ยนถ่านฟรีตลอดชีพตลอดอายุการใช้งาน สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้ใน palmmo watch วันละเรือนขอบคุณค่ะ